ซึ่งเนื้อหานี้โค้ชเอามาจากในหนังสือเสียงเรียกจิตแฟนเก่า การดึงผู้ชายของคุณให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งห้ามทำสิ่งต่อไปนี้ยิ่งคุณทำนะ คนรักเก่าคุณเขายิ่งไปไกลจากคุณมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้3ข้อเด็ดๆอย่า พยายามโทรหาเขาและส่งข้อความ3อาทิตย์ถึง3เดือนเป็นช่วงเวลาที่คนหายอกหักได้ถ้าหายอกหักมาคุณจะสติกลับมา แต่แน่นอนว่าก่อนจะถึงจุดนั้นน่ะในช่วง3อาทิตย์แรกอ่ะ มันเป็นช่วงที่แบบว่าหนักมากการที่เราจะพยายามทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปหรือขาดเหตุผลไปในการที่จะให้เขากลับมาเพราะฉะนั้นหลายคนครับหาเหตุผลต่างๆพยายามจะโทรหาเขาเขาไม่รับทำไมคุณถึงรู้เขาล็อกคุณรู้ป่ะเพราะคุณพยายามโทรหามากเกินไปแล้วก็ส่งข้อความมากเกินไป คนที่เขาไปจากคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายนะครับถ้าเขาบล็อกคุณนะ ส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยโดยที่คนคนหนึ่งเขาออกไปจากความสัมพันธ์แล้วอ่ะเขาพยายามจะถอยห่างอ่ะ มันแปลให้เห็นว่าย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาตัดสินใจไปจากชีวิตเราคนที่จะเลิกกันนั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็เลิกกันจากคนนึงจะเลิกอีกคนนึงไม่อยากเลิกนั่นแหละมันคือแย้งกันระดับหนึ่งแล้ว ถ้าคุณไม่อยากให้แย้งกันซึ่งจริงๆใครที่อยากให้แฟนเก่ากลับมานะอย่าแย้งกันคุณควรจะต้องยุติ ความขัดแย้งทุกอย่างนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ต้องส่งข้อความหรือพยายามโทรหาคนที่เขาบล็อกคุณ เพราะเขารู้แน่ว่าคุณโทรมาเขาถึงบล็อกเขาไม่อยากที่จะได้ยินเขาไม่อยากที่จะคิดเขาไม่อยากที่จะ เถียงทะเลาะอะไรก็ตามกับคุณ2อย่าพยายามแสดงให้เขารู้ว่าคุณรักเขามากมายอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้แน่นอน หลายคนส่งข้อความไปพยายามจะบอกว่าคุณแคร์เขารักเขาและคุณไม่อยากให้เราต้องจบกันเลยมันเข้าใจได้นะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้จริงๆว่าคุณเจ็บปวดแล้วก็ ต้องการจะให้เขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเหมือนกันแต่ว่าการที่ เราพยายามจะบอกว่าเรารักเขาเพียงฝ่ายเดียวนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกครับเขาจะ confirm หัวใจเขาเองเลยว่า เขาคิดถูก ความที่คุณพยายามบอกว่าคุณรักเขามากมายนั่นคือขัดแย้งแล้วนะครับเพราะผลลัพธ์ของการที่คุณรักเขามากมายคือ ต้องการให้ติดกันแต่จริงๆแล้วในใจคนที่เขาจะไปจากคุณเขาต้องการแยกครับดังนั้นอย่าขัดแย้งกับเขาเรื่องนี้ครับคุณอาจจะบอกว่าเขาบล็อกคุณแล้วก็จะรู้ได้ยังไงอะไรไงรู้ สื่อโซเชียลมีเยอะและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นผู้ชาย เขาส่องคุณแน่นอน3ปล่อยคำพูดความรู้สึก ที่เราเศร้าที่เราเจ็บ โพสต์ลงไปให้โลกเห็น และเขาคงรู้ว่าเราน่าสงสารแค่ไหนว่าเราเจ็บแค่ไหนจากการกระทำของเขา ตรงนี้แหละครับ ทำให้แฟนเก่าของคุณไม่อยากกลับมาหาคุณครับ คุณกำลังทำให้เขารู้สึกสงสารคุณ ก่อนที่คนจะเลิกไปขนาดนี้แบบแท้จริงได้เนี่ย เขาก็ต้องสงสารคุณระดับหนึ่งแหละรักๆเลิกเลิกรักๆเลิกเลิกเป็นเรื่องปกติ แต่ เมื่อตัดสินใจเลิกกันจริงปุ๊บ เขารู้ทันทีว่าถ้าเขาสงสารคุณอีก แพทเทิร์นจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เหมือนอย่างที่เขาเคยทำที่ผ่านมา เขาอาจจะกลับไปหาคุณเพราะความสงสารชั่วคราวทุกครั้ง เพราะคนเราไม่สามารถรั้งใครได้ด้วยความสงสารเพียงอย่างเดียว